الحمد لله والصلاة وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك إن من نافئا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم آتي نفوسنا تقواها سكها أنت خير من سكاها أنت وليها ومولاها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อท่านตุล่าพี่น้องผู้ที่มีหม่อวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ในการนําเสนอหนังสือตําราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากีตาบุญมมฟีดฟีมุฮิมมาติเตฮีดเป็นหนังสือตําราที่รวบรวมสาระสําคัญในการให้เอกภาพตลอดศตวห้าหนหัวตาอลาของท่านศาสตราจารย์ดรอับดุลก็เด็ดบินมุฮัมมัดอัลตอโซฟีฮาฟิซฮุลละก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีหม่นเราก็จะมานําเสนอสื่อต่างๆที่จะนําไปสู่การตั้งภาคีในลำดับที่สาม ในข่าวก่อนเราก็ได้พูดถึงการยึดหลุมฝังศพมาเป็นสถานที่ที่เป็นการคอรบอิบาดิมาต่อรัสุบฮานะฮุอาตาลาเป็นการอ่านอันกุรอานเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ในสถานที่แห่งนั้นและได้นำฮะดีษต่างๆมากมายที่ท่านนาบีมุฮัมมัดสลลัลฮวอะลัยฮะสัลลัมได้ห้ามแล้วก็เราก็ได้พูดถึงการใช้สื่อกลางต่างๆที่ผิดวิธีนั่นก็คือการตะวัสซุน ที่ผิดวิธีแล้วก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอิมาเราก็จะมาพูดถึงสื่อหนึ่งที่เป็นการเลยเถิดต่อบรรดานาบีและบรรดาคนดีๆ และเป็นการขอความสิริมงคลความจำเริญด้วยกับร่องรอยของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือรองเท้าหรือ,อสิ่งต่างๆที่เป็นร่องรอยของคนดีๆพี่น้องผู้ที่มีอิมานี่คือ,อสื่อหนึ่งประตูหนึ่งที่จะนำไปสู่การเลยเถิดต่อคนดีๆต่าง,างๆมากมายก็ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกินในประเด็นที่จะนำเสนอนั่นก็คือ ประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดสลลัลฮุวาไลฮุวาซัลลัมถือเป็นประชาชาติที่อยู่ระหว่างกลางพี่น้องผู้ที่มีอิมานหมายถึงว่าเป็นประชาชาติที่มีความสมดุลไม่เลยเถิดจนเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนยานจนเกินไปนั่นก็คือเป็นประชาชาติที่พอดิบพอดีวกาซาลิกาจันนะคุมอุมมะตอวะซอโตะอัลลอฮ์สุบฮานะฮุวาตะอาลาได้กล่าวว่าประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดสลลัลฮุวาไลฮุวาซัลลัม คือประชาชาติที่ฉันนั้นได้อะไรเราได้ทําให้พวกท่านนั้นถือเป็นอุมมะหรือประชาชาติที่อยู่บนพอดิบพอดีเป็นประชาชาติที่ดีเลิศที่สุดไม่สุดโต่งจนเกินไปแล้วก็ไม่ย่อนยานจนเกินไปวะฮียนอุมมะตุนมูจานีบาฮลินกุลูวีวันอิจฮัฟและเป็นประชาชาติที่ท่านอาบีม,มุฮัมมัดสุลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้ยกย่อง ว่าประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัสดสุลัลาฮุ่นลฮวะตสัลลัมเป็นประชาชาติที่ปราบปรามความเลยเถิดและก็การกดขี่การหย่อนยานต่างๆมากมายการเขาเรียกว่าการเติมแต่งหลักการศาสนาที่ไม่มีบทบัญญัติสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อันตรายเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอม م านการแทรกแซง ไม่ว่าจะเป็นบทบัญญัติต่างๆที่ไม่ใช่หลักการศาสนาของอรสุบหานหัวตาลาและเป็นประชาชาติที่ไม่ตกขอบคําว่าตกขอบนั่นก็คือฟาลาอิฟรอตออินดะฮะวลาตาฟริดไม่เลยเถิดและก็ไม่ย่อนยาในเรื่องของหลักการศาสนาวากดนูฮีนะเอาวกดนูฮียะฮาซิหนอุมมาตูอันินกลูบีอัลาลิซานิรอซูลิฮะลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมฟีกอูล ดังที่ประชาชาตินี้พี่น้องผู้ที่มีหมานหรือประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวะไลฮฺซัลลัมถูกห้ามไม่ให้เลยเถิดด้วยกับถ้อยคําที่ท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวะไลฮฺซัลลัมได้ย้ำนักย้ำหนานั่นก็คืออียะกุมวันกุลุฟิดดีนฟาอินนามะอเหลกะมังกานะกบละกุมอันกูลุฟิดดีนท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวะไลฮฺซัลลัมได้กล่าวว่าพึงระวังพวกท่านพึงระวังจงระวัง เลยเถิดในเรื่องของหลักการศาสนาเพราะเนื่องจากว่ามีคนมากมายก่อนหน้าพวกท่านทั้งหลายที่เคยพินาศอันเนื่องมาจากเลยเถิดในเรื่องของหลักการศาสนานี่คือฮะดีตบทหนึ่งที่ชัดเจนพี่น้องผู้ที่มีอิบาดให้เรานั้นอย่าตกอยู่ในการเลยเถิดเหมือนกับคนในยุคก่อนนั่นก็คือชาวอาหรุนกิตาไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือชาวยิวในเรื่องของอะไร ในเรื่องของการอิบาดะชาวคริสเตียนเนี่ยประกอบอิบะาดาโดยไม่มีความรู้และให้ต่างจากชาวยิวที่พวกเขามีความรู้แต่ไม่ได้อิบะาดาไม่ได้ปฏิบัติดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีมานี่คือความเลยเถิดและความเลยเถิดอีกมากมายที่เรานั้นได้นําเสนอในตอนตอน้นไม่ว่าจะเป็นชาวคริสเตียนหรือชาวยิวที่พวกเขาเลยเถิดในเรื่องของพระนามชื่อของระสุฮานะฮัวตาอาลาหรือบรรดาอัมบิยะ เราก็ได้พูดถึงในเรื่องของวาสติยาตูอะเลสุนนาวันจามะใบนันอเดยันในช่วงต้นพี่น้องพุที่มีหมานใครต้องการที่จะรู้ถึงความสมดุลของหลักการศาสนาแนวทางอะลลสุนนาวันจามะและหนังสือของท่านหนังสือของท่านมูฮัมหมัดบาการีมเช่นเดียวกันหนังสือดีมากพี่น้องพ้ที่มีหมานวาสติยต ah nah ok ุอะเลสุนนาใบนันฟิรกหนังสือของท่านเนี่ยผมจําได้ในสมัยที่ผมเรียนมาดีนะ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างที่จะลงรายละเอียดในเรื่องของแนวทางอัลลุฮสุนนะวันจมามะสายกลางในด้านใดบ้างไม่ว่าจะเป็นาสายกลางระหว่างศาสนาต่างๆหรือสายกลางระหว่างกลุ่มต่างๆที่หลงผิดดังนั้นพี่นอ้องพุที่มีมานถ้าหากว่าเราย้อนกลับมาดูหะดีษของท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวาลลัยฮุสัลลัมบ่งบอกว่าอุมมะของท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวาลลัยฮุสัลลัมจะต้องมีกลุ่มที่อะไร ยืนหยัดอยู่บนหลักการศาสนาไม่ตึงจนเกินไปและก็ไม่หย่อนยานจนเกินไปหะดิษบทนี้ที่ผมนำนำเสนอเมื่อสักครู่พี่น้องผู้ที่มีมานอยู่ในบันทึกของอิมาหมันซาอีแล้วก็ในบันทึกของอิบูมาจาแล้วก็ท่านอันบ้านีได้กล่าวว่าสายรายงานนั้นถูกต้องอยู่ในหนังสือโซฮีส่วน,นอิบูมาจาเล่มที่สองหน้าที่176และก็177ร้็ลงมาดูพี่น้องผู้ทีม่มีมานบรรณานุชาการได้กล่าวว่า h ะด i ษนี้ถือเป็นหะด i ษที่เป็นการห้ามในการเลยเถิดไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลสุบฮาหนะหัวตาอละเพราะการเลยเถิดพี่น้องผู้ที่มีอม م านมันคือกับดักของการตั้งภาคีต่ออัลสุบฮาหนะหัวตาอละดังนั้นการตั้งภาคีต่ออัลสุบฮาหนะหัวตาอลละถือเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่อัลลอฮฺสุบฮานะฮวัตตะลาถูกฝ่าฝืนถูกละเมิดด้วยกับสิทธิ์ของอัลลอฮฺสุบหฮานะฮวัตตะลาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอิมานจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประชาชาินี้จะต้องระมัดระวังการเลยเถิดไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่เพื่อที่จะไม่ให้พวกเขานั้นพินาศเหมือนกับคนในอดีตท,ที่เคยพินาศมาแล้วฟยักซิรูดุนยาฮมวายูบิกู อเครหมุมเพื่อที่จะไม่ให้เขานั้นขาดทุนในโลกดุนยาของพวกเขาและเพื่อที่จะไม่ให้พวกเขาพินาศลูกหน้าของพวกเขานี่คือสิ่งหนึ่งที่จําเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องระม,มัดระวังพี่น้องผู้ที่มีอิมัลลงมาดูด้านต่างๆที่เป็นการเลยเถิดในเรื่องของหลักการศาสนาที่เรานั้นถูกห้ามไม่ให้เลยเถิดในประเด็นของหลักการศาสนาอย่างเช่น การเลยเถิดต่อบรรดาอัมบียะคนดีๆด,ดังที่อัลลอฮฺสุบฮานะฮัตตะอลาได้พูดถึงชัยตอนพี่น้องผู้ที่มีหมานที่มันคอยที่จะก,กาชากประชาชาติของท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลฮุวาลัยฮฺซัลลัมออกจากความสมบูรณ์หรือความธรรมาชาติที่อันบริสุทธิ์ที่อัลลอฮฺสุบฮานะฮัตตะอาลาสรงสร้าง ด้วยกับอะไรพี่น้องผู้ที่มีอมานถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะในเรื่องของการเลยเถิดคนดีๆต่างๆนี่คือต้นตอที่เกิดขึ้นบนหน้าพื้นแผ่นดินต้นตอของการตั้งภาคีมีอยู่สองต้นตอพี่น้องผู้ที่มีอมานดังที่ท่านเช็กซ้อแหละอลูเชกท่านได้กล่าวในหนังสืออัลกอวอิดอ ah ันอับบะห์ ba. ท่านได้พูดถึงหลักเกณฑ์สี่ประการหนึ่งในนั้นท่านได้กล่าวว่านั่นก็คือการเลยเถิดต่อคนดีๆ ประการที่สองนั่นก็คือการเชื่อว่าวิญญาณต่างๆลงมาสถิตยอย่างเช่นนบีอีซาเชื่อว่าวิญญาณของเขาสถิตยอยู่ในตัวของอีซาหรือบางคนเชื่อว่าวิญญาณสถิตยอยู่ในต้นไม้หรือก้อนหินดินทรายต่างๆเรือเคยก็เลยอะไรก็เลยอขอความศริมงคลต่อสิ่งถูกสร้างต่างๆแล้วนั้นดังนั้นพี่ต้องพูตที่มีมานี่คือสิ่งหนึ่งที่ เห็นภาพชัดถึงการเลยเถิดในเรื่องของหลักการศาสนายกตัวอย่างเช่นคนดีๆเนี่ยในยุคของท่านนบีนูอะลัยฮิสสลามดังที่อัลลอฮฺสุบฮานะฮฺวัตาลาได้พูดถึงเรื่องราวคําพูดของท่านนบีนูว่าละตาซารุนนาอไลฮะตะกุมวะลาตาซารุนนาวัดดันวะลาดซัวอันวะลายาโูซะวะยอูกะวะนัสรออยู่ในสุ่รตุนุองค์การที่ยี่สิบสาม นี่คือคําพูดของบุคคลที่เลยเถิดในเรื่องของหลักการศาสนาในยุคข,ของนบีนูดังที่อัลลอฮ์ได้พูดถึงได้เล่าถึงคําพูดของคนที่ตั้งภาคีต่อเลาะเลยเถิดต่อคนดีๆนั่นก็คือพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ทิ้งพระเจ้าต่างๆของพวกท่านและพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ทิ้งคนดีที่ชื่อว่าวัดดันแล้วก็สุวะแล้วก็ยาหุสยาอุกแล้วก็นัสรอ ห้าท่านที่เป็นคนดีพี่น้องผู้ที่มีมานในยุคข,ของนบีนุจนกระทั่งเลยเถิดกาบไหว้ต่อคนดีๆเหล่านั้นนี่คือตอน้นตอนหนึ่งที่เป็นการเลยเถิดในเรื่องของคนดีๆลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีมานก,การเลยเถิดที่เรานั้นถูกห้ามมีมากมายอย่างเช่นประเด็นที่หนึ่งที่ท่านเชคได้ยกตัวอย่างอันมูบะลอกฟีมัตฮินอัชคอสการเลยเถิด ในการชมเชยหรือยุกย่องบุคคลหนึ่งบุคคลใดเหนือฐานะของเขาประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่อันตรายพี่น้องผู้ที่มีอิมานเพราะสิ่งถูกสร้างเนี่ยมีฐานะโดยที่อย่าได้ก้าวไกยเกินขอบเขตฐานะของสิ่งถูกสร้างอย่างเช่นเมื่อเวลามนุษย์เลยเถิดขอบเขตของมันมันก็จะทำให้เขานั้น อยู่ในการเลยเถิดใครก็ตามที่เลยเถิดขอบเขตหลักการศาสนาถือว่าเขานั้นเป็นผู้ที่เลยเถิดพี่น้องผู้ที่มีมานละเมิดขอบเขตของอัลลอฮ์กระทำเกินขอบเขตของอัลลอฮ์ก็ถือว่าเป็นการละเมิดต่อหลักการศาสนาของอละซุบหาหนะฮหัวตาลายกตัวอย่างเช่นการเคารพต่อรูปเจเวิตต่างๆที่เกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดินพี่น้องผู้ที่มีมานอันเนื่องมาจากการเลยเถิดต่อสิ่งถูกสร้างด้วยกัน การยกฐานะการชูฐานะของสิ่งถูกสร้างเหนือกว่าฐานะของเขาอย่างเช่นจูอีละฟีฮาฮัลซุนมินันอิลาฮียะวะชาบะฮุนบิลลาฮิตะอาลาวะฮาซะฮุวัตตัชบีอัลลซี อับต่าเลห์อลลอฮฺอัลซาวะจันว่าบางรูสุเลห์บิอิงคาร์ห์วอรรัดดีเอาล an, ah ่ะอเหลหอยู่ในหนังสืออัดดีนของข้อลิสของท่านิดดิกาสันคอลิมที่สองหน้าที่สี่ร้อยสี่สิบห้าท่านได้กล่าวว่ายกตัวอย่างการชูสิ่งถูกสร้างว่าเขานั้นมีสิทธิ์ในการได้รับเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮฺแต่อาลาอย่างเช่นอะไรบ้างพี่น้องผู้ที่มีหมานการเคารพอิบดะดาการรำลึกถึงบุคคลเหล่านั้น การเชิดชูการยกเกียรติการสรรเสริญต่อบุคคลเหล่านั้นที่เป็นในรูปของอิบาดะหรือการทําให้สิทธิ์ของเขาสิ่งถูกสร้างคล้ยขึ้นกับสิทธิ์ของอัลลอฮานะฮุวตาตัลลสิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ทีม่มีมานอัลลอฮฺนะฮุวตาตัลลได้ทําลายทิ้งด้วยกับอะไรหลักการาศาสนาอัลลอฮฺทรงแต่งตั้งบรรดา,าศาสนาทูตต่างๆเพื่อที่จะปราบปรามความเลยเถิดเหล่านี้ และอัลลอฮฺ سبحانه แะฮ็ุหัตะอาลาให้เหล่าบรรดาอัมบียะมีหน้าที่ในการปราบปรามสิ่งต่างๆที่มันค้านกับหลักการาศาสนาของอัลลอฮ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺ سبحانه แะฮ็ุหัตะอาลาอยู่ในหนังสืออัดดีนุนคอลิสพี่น้องผู้ที่มี إ ي م านลงมาดูคำพูดของท่านนาบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัม ที่พูดถึงการเลยเถิดมากมายการเลยเถิดมากมายพี่น้องผู้ที่มีอิมานไม่ว่าอันกุรอาและฮะดิษของท่านนาบีมูฮัมมัดสลลัลฮวาลลัยฮะสัลลัมท่านนาบีเนี่ยถือเป็นไซยิดุนอัมบียะถือเป็นไซยิดุวะลดีอาดัมถือเป็นนายของลูกหลานนาบีอาดัมถือเป็นคนที่อยู่แนวหน้าของเหล่าบรรดาอัมบียะ และเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดไม่ว่าในฐานะของนบีหรือบรรดารอซูลท่านนาบีคือบุคคลที่จะได้รับการไก่เกียร์ได้รับสิทธิ์ในการไก่เกียร์ต่อเราบรรดาบรรดาผู้คนทั้งหมดในทุ่งมหัดพี่น้องู้ทีิมีอิมานดังนั้นหัวเอาลุเอาวะลุชาฟีอินวะเอาวะลุมุชัฟะ ว่าด์ฮัจรอนามินักูลูบฟีฮิวันอิสร اف ฟีมัตฮิฮิฮัตตา่์ล่าวสุลลัลลาฮุอะลัยฮิวะสัลลัมถึงแม้ว่าท่านนบีจะประเสริฐที่สุดพี่น้องผู้ที่มีหมานจะมีความจำเริญมากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลลาฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้ห้ามเราในการเลยเถิดในการยกย่องบุคคลหนึ่งบุคคลใดหรือฟุ่มเฟือย ต่อคําพูดที่เปล่งออกมาในการสรรเสริญในการยุกย่องบุคคลหนึ่งเกินเลยฐานะของเขาดังที่ท่านนบีมูฮัมมัดสลลัลอุอะลัยวะสัลลัมได้กล่าวว่าละตัละตุดรูนีกำมาอัตรอตินนซาโรอิบนะมารยัมฟาอินนามาอันาอับดุฮูฟากูลูอับดุลลอฮิวะร ا ซูลูฮะดดิษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอิมานท่านนบีมูฮัมมัดสลลัลอุอะลัยวะสัลลัมได้กล่าวว่าละตุดรูนีคําว่าอันอิตรอหมายถึงอะไร นั่นก็คืออันมัทธัวซียาดาฟิสนะการเลยเถิดในการชมบุคคลหนึ่งบุคคลใดเหนือฐานะของตอนเองหรือการสรรเสริญบุคคลหนึ่งบุคคลใดอื่นเกินฐานะของตอนเองอยู่ในหนังสืมอมุอยยัมอันวาซีดหน้าที่556คําพูดของท่านนาบีที่กล่าวว่าลลตุด,ดูรูนี้หมายถึงว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ชมชูฉันเหนือฐานะของฉัน เสมือนที่ชาวคริสเตียนได้ชูฐานะของลูกของมาริยมเหนือฐานะของตอนเองหมายถึงว่าชูจนกระทั่งเป็นเหมือนกับพระเจ้าองค์หนึ่งเหมือนกับวิญญาณของอัลสุบะฮานะฮูวะตาอัลาท่านอบีได้ตอบว่าอินนามะอานะอับดูฮูแท้จริงฉันแค่เพียงบาวของอัลลอฮ์แค่เพียงประตุชนคนธรรมดาเท่านั้นที่เป็นบาวของอัลสุบฮานะฮูวะตาอัลาที่ไม่ถูกครพสักการะ คำว่าอับดุฮูพี่น้องผู้ที่มีมานคือเป็นบาวที่ไม่ถูกเคารพสักการะดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงกล่าวว่าอับดุลลอฮิวาร์ซูล,ลูฮูแค่เพียงฐานะคำว่าบ่าวของอัลลอฮ์ประตุชนคนธรรมดาที่ไม่วิเศษเหมือนกับบุคคลอื่นมีฐานะในการเป็นนบีเป็นฐานะนี้ในการเป็นศาสนาทูตของละซุบะฮานฮูวาตาอัลลาเท่านั้นนี่คือฐานะของท่านนาบีอยู่ในหนังสือ,อบันทึกโดยม,มิหมือนข้อรี ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอิบานมีไหมพี่น้องผู้ที่มีอิบานผู้คนเมื่อเวลาพวกเขาเชิดชูบุคบคลหนึ่งบุคคลใดที่เกินเลยฐานะมีเหมือนกันในยุคของท่านนาบีก็เช่นเดียวกันที่มีผู้คนบอกว่ายาไครอนาวับนาไครีนาวัสยีดานาวับนิสัยยีเดนากาละยาอายุหันนาสกูลูบิเกาลิกุมลาเตสเตวุยันนัคุมชัยตานุวะอานาอับ وأنا محمد عبد الله ورسوله ما أحب أن ترفعوني فوق منزلي لتي أنزلن لاهو أنزل وجن. ฮัดดิษบทนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีมานท่านนาบีได้พูดถึงการไม่ยกการไม่ล้ำเส้นฐานะของท่านมีผู้คนเนี่ยมาหาท่านนาบีมุฮัมมัดสุลลัลฮุอะลัยฮุสัลลัมเล่กล่าวว่าโอ้คนที่ดีที่สุดของเรา โอ้ลูกหลานที่ดีที่สุดของเราโอ้นายที่ดีที่สุดของเราและท่านนบีมูฮัมมัดสลลัลฮวาไลฮสัลลัมได้กล่าวว่าโอ้มนุษย์เอย๋ยพวกท่านทั้งหลายจงพูดจงพูดยังไงพวกท่านทั้งหลายจงพูดเหมือนที่พวกท่านพูดกันนั้นหรือเป็นการแปลกใจพีพ่น้องผู้ที่มีมารเพราะคําพูดของพวกท่านเนี่ยมันคือชัยตอนที่เป็นกับดักเล่นงานพวกท่านนั่นเอง คำพูดของพวกท่านมันคือกับดักของเชกตอนที่จะเล่นงานนั่นเองฉันแค่เพียงชื่อว่ามุฮัมมัดเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เป็นศาสนาทูตของพระอ,องค์เท่าน,นั้นฉันไม่ต้องการที่จะให้พวกท่านทั้งหลายยกฐานะเกินฐานะของฉันที่อัลลอฮ์สุบฮานะฮุวาตาลาได้ทรงประทานให้นี่คือฮะดิษบทหนึ่งที่อยู่ในมุสตัดของท่านอิหม่ามอาหมัดเล่มที่สามหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วก็สองร้อยสี่สิบเอ็ดต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอมาลงมาดู ถ้อยคาของท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลฮุวาลลอฮิวะซัลลัมนั่นก็คือคําพูดของท่านนาบีเนี่ยถือว่าเป็นคําพูด,ดที่ท่านนาบีห้ามในการเลยเถิดสิทธิของท่านอย่าได้เพิ่มมากไปกว่าเป็นรอซูลของอละอย่าไปเพิ่มมากไปกว่าบ่าวของละซุบบะฮานะฮัวตะอัลาที่สามารถที่จะเคารพอิบะาดาอื่นจากละซุบบะฮานะฮัวตะอัลลาได้อย่าได้เพิ่มในการสรรเสริญมากไปกว่านั้นดังนั้น ื่นจากท่านนาบีและพี่น้องผู้ที่มีม่านไม่อนุญาตให้เรานั้นเกินเลยขอบเขตในการยกย่องชูสรรเสริญบุคคลหนึ่งบุคคลใดเหนือฐานะของเขาวะลิสตินมูบาลรกฟีมตฮีสุลลัลฮุอะล,ะล,ะล,ะะลัยฮะสัลลัมดลีลันอะลามะฮับบัติฮิและอย่างไรก็ตามพี่น้องผู้ที่มีม่านเครที่เชิดชูมากกว่าฐานะของท่านนาบีไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่านั่นคือหลักฐานที่บ่งชี้ถึงเขารักนบีไม่ใช่พ,พี่น้องผู้ที่มีอิหมานบางคนเนี่ยบอกว่าการที่คุณไปหักห้ามเช่นนี้ในการที่เราเชิดชูยกเกียรติต่อท่ทนานนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวอะลัยฮุสัลลัมแสดงว่าคุณเนี่ยไม่รักท่านนบีสแสดงว่าคุณไม่ได้รักท่นานนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวอะลัยฮุสัลลัมการที่รักท่านนบีพ,พี่น้องผู้ที่มีอิหมานไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเชิดชูเกียรติกินกว่าตำแหน่งของท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวอลลัยฮ <goodbye> <ะแ> <Muhammad> ดังที่องค์การที่อัลลอฮฺสุบฮา,านะฮฺวาตาลาทรงทดสอบกุนอิงกุ้งตุมตวฮิบบูนัลลอฮฺะฟตตาบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮฺจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดถ้าหากว่าพวกท่านนั้นรักอัลลอฮฺจริงๆพวกท่านจงกระทำจงตามเจริญรอยตามแบบอย่างของฉันและอัลลอฮฺทรงรักพวกท่านดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอิมานการที่เราเชิดชู ไม่เกินเลยขอบเขตเนี่ยถือว่าเรานั้นกําลังเจริญรอยตามคําสั่งของท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวาไลฮิวะซัลลัมลงมาดูพี่น้องผู้ทีม่มีมานบรรดานัชสืการได้กล่าวว่าฟาอินนันมาฮับบะตาอินนามตัวลมบินอิตติบะการที่บ่งบอกว่าคนหนึ่งคนใดรักท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวาไลฮิวะซัลลัมถูกรู้กันด้วยกับการเจริญรอยตามไม่ใช่ถูกรู้กันด้วยกับลมปาก วลา و า و ك ا า هؤلاء المثريين في مته صادقين في ح ิ ه صلى الله ع ล ي ه وسلم ل อ تنعو أنجو فيه เหมืนอนนักเชืการได้กล่าวว่าถ้าหากว่าบุคคลที่เลยเถิดคนที่ยกชูท่านนาบีเนืเนอตําแหน่งของท่านนาบีในการเชื่อชูในการสรรเสริญต่อท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลลลอะลัยวะสัลลัมหากพวกเขาจริงใจจริงๆจริงจังจริงๆในการรักท่านนาบีแน่นอนพวกเขาจะห้าม ไม่กระทําเลยเถิดในขอบเขตของท่านนบีมมุฮัมมัดสลลัลฮวะลิฮมดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีหม่านประเด็นเหล่านี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ท่านนบีนั้นห้ามไม่ให้เรานั้นเชิดชูบุคคลหนึ่งบุคคลใดเหนือฐานะของเขาเพราะท่านนบีเนี่ยห้ามเราและเราจะต้องอะไรเราจะต้องระงับคําพูดของเรา ไม่เกินเลยขอบเขตที่ท่านนาบีนั้นได้ห้ามเราในการเลยเถิดบุคคลหนึ่งบุคคลใดดังที่ท่านนาบีมุฮัมมัดสุลลัลฮวาไลฮวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟาอิซَนَ ي ت ُ ك ُ م ْ أَنْشَئِنَ ف น ج َจต ا นิบูฮูวَอิซาอَมَรُ ت ُ ك ُมิ بِشَئِنَ فَأَطُمينُ م َ س ت َ ر َ ت ท่านนาบีได้กล่าวเมื่อฉันได้เตือนพวกท่านให้ออกห่างจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดพวกท่านจงออกห่างจากสิ่งนั้นและเมื่อใดที่ฉันได้สั่งใช้พวกท่านสิ่งหนึ่งสิ่งใด พวกท่านจงกระทำมันตามแต่ที่พวกท่านนั้นมีความสามารถ er ในประเด็นเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลฮวาลลิอุซัลลัมได้กล่าวว่าฟาลาตุูรูนี่ลเตุูรูนี่พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ชมเกินเลยขอบเขตเสมือนกับชาวคริสเตียนที่เกินเลยขอบเขตต่อนบีอิสลัยฮิสซาลาม ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอิหมานฮะดดิตบทนี้อยู่ในบันทึกของอิมามบุคอรีในหนังสือกิตาบุญเอติซอมบาบุญอิกติดดบีซูนานิรอซูลลละฮิสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมประการต่อมาพี่น้องบรรณาชนชะการได้กล่าวว่าวะน حن ูนุฮิบบุฮุสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมวะฮุวะอะฮับบุอิเล ينا มินอังฟุซินาวะอาบาอินาวะอะบานาอินาวะอฮลีนาวะอัมวารินาเราเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอิหมานรักท่านนบี m u h a ม m a d สัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมมากเป็นพิเศษ และมากกว่าใครด้วยซ้ํามากกว่าตัวของเราด้วยซ้ําและมากกว่าบรรพบุรุษของเราด้วยซ้ามากกว่าลูกหลานของเราด้วยซ้ามากกว่าครอบครัวสามาชิกที่อยู่ในครอบครัวของเราด้วยซ้ํามากกว่าทรัพย์สินของเราด้วยซ้ําแต่การที่เรารักท่านนาบีเนี่ยนัล่มอันนะฮูลาตรีกาอิลลอลฮิอิลลาบีมุตาบะติฮิสุลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมการที่เรารู้ว่าเราจะรักท่านนาบีเนี่ยคือการที่เรา เชื่อว่าไม่มีหนทางใดที่จะไปสู่อัลลอฮ์เว้นแต่ด้วยกับการเจริญรอยตามแบบอย่างของท่านนาบีวาเฟลิมาอัมารอวันอินติฮะอิอัมมานะฮะอันฮัวซะจัการที่เราจเจริญรอยตามแบบอย่างนั่นก็คือการที่เรากระทำในสิ่งที่ท่านนาบีสั่งใช้และห้ามออกห่างระง,งับในสิ่งที่ท่านนาบีได้ห้ามเอาไว้และ ระงับตนเองไม่กระทำไม่ละเมิดต่อสิ่งเหล่านั้นฟาลานัฟอันมานาฮานะอันหุมินันกูลูวิฟีฮิวามูยะวะซตินฮัตตีฟีชักซิฮินกะริมและเราจะไม่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านนาบีห้ามในการเลยเถิดสิ่งนั้นและละเมิดขอบเขตในการยกย่องบุคคลหนึ่งบุคคลใดถึงแม้ว่าบุคคลเหล่านั้นอาจจะเป็นบุคคลที่มีเกียรติก็ตาม เพราะมันเป็นสื่อที่จะนําไปสู่การตั้งภาคีต่อเลาะเลยเถิดในการในสิทธิของรัชสมุหานหัวตาละเพราะขี่มากน้อยแล้วพี่น้องผู้ที่มีหมานที่มีผู้คนเลยเถิดต่อหลักการศาสนาะอันเนื่องมาจากการยกย่องบุคคลหนึ่งบุคคลใดเหนือฐานะของเขาจนกระทั่งบุคคลเหล่านั้นถูกกราบไว้โดยไม่รู้ตัว ก็อนชาัล่อนในขราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นที่สองในเรื่องของการเลยเถิดพี่น้องผู้ที่มีอิมานนั่นก็คือตาสวีร um ุณอัมบียวสลิฮีหวะอเตี่ยข้อสูตมาซีลิมว่าอิตตียข้อสูตมาซีลินและห่มประการที่สองนั่นก็คือการถ่ายรูปการปัน้นบรรดาอัมบียรูปของบรรดาอัมบียหรือคนดีๆยึดรูปปั้นเหล่านั้น มาเป็นตัวแทนของพวกเขาเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีมานถือว่าเป็นการอะไรตั้งภาคีอตละสุบะหนะหัวตาอลาโดยไม่ใช่มันคือกับดักของชัยตอนตั้งแต่ในยุคข,ของนบนนงนนีนูจนกระทั่งทีละรุ่นทีละรุ่นทีละรุ่นจนกระทั่งมาถึงในยุคข,ของท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลฮวะลาฮิวะซัลลัมที่รายรอบไปด้วยกาบะสามร้อยกว่าองค์ด้วยกันนี่คือความเลยเถิดพี่น้องผู้ที่มีมานถ้าหากว่าเราไม่ได้ชี้แจงในเรื่องของ,งการศาสนาแน่นอนซะเหลือเกินคนในยุคหลัง หลังจากเราก็จะเลยเถิดก็จะไม่รู้ในเรื่งอง,งของหลักการศาสนาอังศร์ล้อในข่าวหนา้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดทายด้วยกับบบิลัยตอฟิกวันฮิดายาะฮุสสลามุอะลัยกุมวะระห์มตุลลอฮิวะบเรากาต